รวิทย์นะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภอุบลราชธานีเขตเจ็ด พรรคเพื่อไทย วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน หลายหลายเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือ ในขณะนี้นี่ โครงการนาแปลงใหญ่ ที่รัฐบาลได้ส่งเสริมให้พี่น้องรวมกลุ่มและทำนา เรียกว่ากลุ่มนาแปลงใหญ่เกษตรอินทรีย์ โดยมีแรงจูงใจก็คือว่าถ้าใครเข้าร่วมโครงการนาเกษตรอินทรีย์หรือข้าวอินทรีย์แล้วเนี่ย จะได้ไร่ละ สองพัน บาทในปีที่หนึ่ง และปีที่สองจะได้ไร่ละ สามพัน บาท ปีที่สามจะได้ไร่ละ สี่พัน บาทซึ่งในขณะนี้พี่น้องได้เข้าร่วมโครงการปีที่หนึ่งปีที่สองและปีที่สาม ในขณะนี้เพิ่งได้ เงินในปีที่หนึ่ง สองพัน บาทพี่น้องยังรอปีที่สองและปีที่สามอยากให้รัฐบาลได้เร่งรัดนะครับในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร เรื่องที่สองครับ โครงการนาแปลงใหญ่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีใหม่ซึ่งจะมีโครงการแก้ไขปัญหาพี่น้องที่กลับจากโควิด และกลับไปอยู่ที่บ้าน จะมีโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นช่วงที่สามารถที่จะขุดเร่งขุด ขุดคลองขุดคลองไส้ไก่ขุดหนองนะครับซึ่งจะมีเวลาน้อยมาก กุมภามีนาเมษาเนี่ยท่านจะมีเวลาขุดอยู่ สองสาม เดือนถ้ายังไม่เริ่มในขณะนี้นี่ผมเชื่อว่าจะขุดไม่ได้ในโอกาสต่อไปนะครับ อันที่สามครับฝากเรื่อง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส ซึ่งขณะนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยได้มีโครงการต่างๆในการ ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับโดยเอาเงินใส่บัตร เอ ที เอ็ม แต่วันนี้นี่ครับ ไม่ว่าเงินเดือนผู้สูงอายุไม่ว่าช่วยเหลือครอบครัวละสามร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เอาเงินใส่บัตร วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในการสัญจรไปมาจากตำบลไกลๆนะครับธุรกันดาร ไม่มีตู้ที่จะกดบัตร เอ ที เอ็ม ครับอยากให้ธกสนี่นำตู้ไปตั้งที่อบตทุกอบตเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละตำบลครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ